ครับต้นที่ทำนอกฤดูของชุดแรกของผมนะครับ ตอนนี้ ก็หลังจากที่พ่นโพแทสเซียมไนเตรตเพิ่มเข้าไปให้2ครั้งแล้วนะครับ คงจะไม่พ่นมากกว่านี้แล้วเพราะว่า เกินความจำเป็น คือตอนนี้ก็มีดอกที่ว่ามันออกมาก่อนแล้วก็ติดดอกก็มีติดผลแล้วก็มี แล้วก็ดอกที่ทยอยออกมาก็มี แล้วก็ดอกที่เริ่มบาน ดอกที่โรยกำลังโรยคือดอกที่ผสมติดแล้วก็มีภายในต้นเดียวนะครับ เพราะว่ามันทยอยออก <coughs> ตอนนี้คือก็ต้องสำรวจดูแปลงของเราว่า ถ้าเกิดมีหนอนหรือว่ามีเพลี้ยลงเนี่ย เราก็ต้องใช้ ยาป้องกันและกำจัดแมลงเข้าช่วยนะครับ ไม่งั้นคือผลผลิตที่ออกมาจะไม่ดี อย่างพวงนี้นะครับก็ ผมนับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9พวงนี้10ลูกครับ คือติดลูกแล้วถ้าเกิดเราไม่ดูแลช่วงนี้ เพลี้ยไฟเข้าก็ผลก็จะลายนะครับ ก็ พอดูได้ครับก็ดูว่าพอใช้ได้อยู่ ก็ลองดูสำรวจในแปลงนะถ้าเกิดช่วงนี้มีดอกเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่า เพราะในดอกมันจะมีรังไข่รังไข่จะเป็นที่สะสมของพวกสารอาหารต่างๆที่มีคุณค่านะครับ พวกแมลงจะชอบอย่างหนอนเนี่ยโหตัวโปรดเลย มันจะเจาะเข้าไปภายในรังไข่แล้วก็กินอาหาร แล้วก็ คือกินอาหารภายในทั้งหมดคือดอกนั้นจะต้องเสียไปหรือว่าพวงนั้นอาจจะเสียทั้งพวงไปเลยครับคือว่ายอดนั้นคือจะเสียไปไม่ได้ผลผลิต ลองสังเกตดูใกล้ๆครับ มันจะมีอยู่ อาชญากรรมทุกอย่างนะครับจะต้องทิ้งร่องรอยไว้เราตอนนี้เราคิดว่าหนอนเนี่ยเป็นอาชญากร เราก็ค่อยๆดูไป เดินเดินดูว่าเล็งๆว่าตรงไหนนะมีอะไรบ้าง ดูไม่ยากครับเพราะถ้าเป็นหนอนเนี่ย มันจะมีขี้มัน เดี๋ยวผมจะหาตัวอย่างให้ดู ครับ ระหว่างหาอาชญากรเราก็ดูก่อนครับว่า สำรวจไปเรื่อยๆว่าที่ติดผลไปเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงสมบูรณ์ไหมถ้าสมบูรณ์ก็โอเคถ้ามีการหลุดร่วงก็ ใช้ฮอร์โมนเข้าไปช่วยมัน <coughs> ครับจำที่ผมบอกไว้ครับอาชญากรรมทุกอย่างจะต้องมีร่องรอย พบแล้วครับร่องรอยของอาชญากรรมอาชญากร สังเกตดูครับ ใต้ใบเนี่ยมันจะมีเศษอยู่เหลืองๆฮะ ก็คือร่องรอยที่อาชญากรตัวนี้มันทิ้งไว้เป็นหนอนฮะมาเจาะ เข้าไปกินอาหารที่รังไข่ของดอกมะนาวเรา สังเกตดูดีๆฮะจะมีขี้ของมันอยู่ แล้วก็ดูดีๆฮะที่ดอกจะมีรูเข้า ทั้งรูเข้ารูออกครับมันจะเจาะเข้าไปเพื่อจะกินอาหาร คือรังไข่ รังไข่ก็คือพูดง่ายๆคือเกสรตัวเมียมันเข้าไปกิน เพราะฉะนั้นมันจะทิ้งร่องรอยไว้เราสังเกตได้ไม่ยากถ้าเกิดว่าเรา ใช้ สายตาสังเกตสักนิดนึงละเอียดสักหน่อยจะเห็นว่ามันมีเริ่มมีหนอนถ้ามี ก็ควรจะใช้ยาคืออย่างอะบาเมกตินเนี่ยไซเปอร์เมทินหรือคาร์บาริลเข้าไปช่วยไม่งั้นคือ ผลผลิตจะเสียหายอาจจะน้อยลงจากที่เราคาดการไว้ ตอนนี้ผมเอาต้นละ100พอ100ลูก ลูกละ5 บาทต้นละก็ ต้นละ500 บาท แต่ก็ดูๆแล้วคือมันจะมากกว่านั้น แต่ผมคาดที่ขั้นต่ำไว้ก่อน สังเกตดูว่าที่กลีบดอกมันจะมีรูเจาะ ครับ หมอพรทิพย์บอกไว้ครับ ตามหลักการของ <coughs> ขอโทษทีทางนิติวิทยาศาสตร์ อาชญากรรมจะต้องทิ้งร่องรอยไว้ฮะพยายามดูเรื่อยๆ สำรวจในแปลงถ้าเราต้องการผลผลิตที่ดีต้องดูแปลงหมั่นดูแปลงอาทิตย์หนึ่งประมาณครั้ง2 ครั้ง3 ครั้งเข้าไปดู ก็จะได้ผลผลิตที่ดีฮะดก ผิวสวย พอหลังจากติดดอกแล้วก็ต้องเน้นไนโตรเจนนิดนึงฮะ21 74หรือว่า24 16 24 99ตอนนี้ผมดอกของผมคือดอกทยอยโรยแล้วครับเพราะว่าผสมเกสรติด ต้องระวังเรื่องแมลงฮะ ต้นนี้ดกน่ารักจริงฮะ ส่วนการหลุดร่วงเนี่ยถ้าเกิดมันเล็กๆน้อยๆเนี่ยคือว่าอย่าไปซีเรียสเพราะว่าบางทีเนี่ย ผลที่ติดก่อนจะดึงอาหารไปมากกว่าเพราะงั้นดอกที่ติดที่หลังจะร่วง แต่ถ้าเกิด ร่วงมากๆอย่างกรณีฝนตกเนี่ย ก็ใช้ NAA เข้าช่วยฮะเพื่อให้ควบเหนียว วันนี้คงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะอาจจะไปพ่น อาหารเสริมทางใบกับยาฆ่าแมลงสำหรับชุดที่2ทางด้านนู้นนะครับให้เสร็จเพราะเมื่อวานผมพ่นค้างไว้พอดีมืดพอดีเหลืออีกประมาณ 3-4 แถวก็เสร็จแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านที่สนใจเรื่องมะนาวก็ศึกษาเรื่อง การทำนอกฤดูให้ดีนะครับเพราะว่าสามารถทำรายได้ให้เราได้เป็นกอบเป็นกำ ส่วนบางท่านก็ถ้ายังไม่แน่ใจก็ทำแบบทวารไปก่อนคือออกทั้งปี ถ้าจะให้ดีคือตามที่ผมแนะนำนะครับคือไปที่ศึกษาหรืออบรมที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาไม้ผลเขตร้อน วิทยาเขตกำแพงแสนม.เกษตรกำแพงแสนซะก่อนนะครับเพราะว่าที่นั่นจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็ เป็น ในแนวทางที่ปฏิบัติได้จริงนะครับเพราะผมนี่มาปฏิบัติได้ คือว่าไม่ได้ผมเก่งนะฮะคือปฏิบัติได้ตามที่ท่านวางกรอบไว้ก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจสำหรับชุดแรกนะครับ ก็วันนี้คงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพ่นยาพ่นอาหารเสริมทางใบแล้วก็ยาป้องกันแมลงต่อเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะลงชุดที่2นะ ก็ชุด2นี่คือใบสวยฮะใบคลี่สวยอยู่ เผลอไม่ค่อยได้ครับต้องให้ตามมองรอบไม่งั้น ก็ แย่ครับเพราะถ้ายอดที่ออกใหม่เสียหายเนี่ยชุดนี้คือผมจะต้องเอาชุดยอดชุดนี้สำหรับทำนอกฤดูคือให้ยอดมันสมบูรณ์ก่อน ทางด้านนู้นจะไม่มีดอกเลยนะครับสังเกตดูได้ชุดนี้ออกดอกแล้ว ก็ โชคดีนะครับ มีอะไรก็สอบถามกันได้